มาดูตัวที่หนึ่งกันฮะ เปิดมารูปแรกนี่รู้ทันทีเลยนะ ถ้าใครดูนะทรงเสื้อที่มันได้มาเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ตะเข็บล่างชัดเจนเลยแล้วก็ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าสกรีนเนี่ย detail สีจะใช้ได้อยู่นะฮะสีใช้ได้แต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ยคือเบลอร์มากนะครับ หมอนรองคอเนี่ยถ้าเห็นจะดูออกเลยเป็นงานปลอมไทยเลยนะครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมอันนี้ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะ มีคนที่เอาเสื้อมาขายผมไม่ต่ำกว่า3 คนแล้วนะครับที่เอาเสื้อแบบเนี้ยมาขาย บางคนก็เป็นคนที่อยู่ที่อเมริกาอย่างเงี้ยนะครับเขาให้ผมเหตุผลว่าเนี่ยซื้อตัวนี้มาไม่แพงนะ ซื้อตัวนี้มาขายให้เนี่ยไม่แพง ผมเข้าใจว่าไม่แพงเนี่ยคือเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาซื้อมาแค่ตัวละประมาณ200 เหรียญ300 เหรียญซึ่งมันอยู่ที่ราคา 7,000 ถึง 10,000 อ่ะ คำว่าไม่แพงของเขาคือไม่แพงคือ7 ถึง 10,000 ซึ่งราคาเสื้อถ้าเป็นลายเนี่ยของแท้เนี่ยมันอยู่ที่ราคาประมาณตัวละ 20,000 ถึง 30,000 บาทถูกต้องไหมฮะแต่ว่าเขาได้มาไม่แพงใช่มันไม่แพงจริงๆแต่มันไม่แท้ด้วยครับมันมูลค่ามันก็เลยจะเหลือแบบเวลาขายต่อมันจะเป็น0 บาทไปเลยดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อของเนี่ยก็ต้องซื้อให้ได้ของแท้นะครับมันจริงๆมันแพงครับเพราะถ้าของปลอมจริงๆเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจริงๆเนี่ย ต่อตัวเนี่ยผมว่ามูลค่าที่เขาสร้างเนี่ยตัวละ100 200แค่นั้นแหละฮะแต่คุณบอกว่า 7-8 พันเนี่ยไม่แพงผมว่ามันไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยต้อง ดูให้มันดีๆหรือว่าเอาง่ายๆถ้าคุณกำลังจะซื้อเนี่ยคุณส่งมาเช็คแท้ปลอมกับผมก่อนก็ได้นะครับมันแค่99 บาทนะครับ มันทำให้แบบไม่โดนอ่ะ 7-8 พันอ่ะหรือ หลายๆเคสนะครับมันไม่ได้โดนราคาแบบ 7,000 ถึง 10,000 นะฮะบางคนเนี่ยโดนลักษณะแบบเต็มข้อมาแบบซื้อมา 20,000 อย่างเงี้ยแล้วมันโดนปลอมเนี่ยมันมีนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะฮะ มันมีนะ ผมไม่อยากจะเอ่ยแล้วมันมีอ่ะ นะแล้ว